ดีดีบดีดีนอนดีดีดี ดีดีดี รถคนไม่ขับ
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแรงเกินไป นี่เขาไม่นวดเลย โอ้ เลย มันหนี รถเฮียระเบิดเลยครับ รถเฮียระ
อ๋อ ไม่ใช่แล้ว no at at no at at
ดูผมอยากซิ่งนะครับ ขึ้นสะพาน
อืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ท่าอะไรเนี่ยอะ ท่าอะไรเนี่ยฮะท่าอะไรฮะ ฮะ ฮะท่าอะไรลูก มังกรพ่นไฟเหรอ
แล้วมาปลา
หมาป่าอ๋อ อ๋อหมาป่าเผาบ้านใช่ไหมอ๋อ โอ้ my god <laughs>